กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิตรวมใจ ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่มี